ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยรักให้ทุกผู้คน ด้วยหัวใจที่ก่อเป็นกายพร้อมสู้ทน ขอแค่เพียงได้คลายความทุกข์ในใจให้ใคร สักคน คอยเป็นดังทานน้ำชโลมให้ชื่นใจ ด้วยหัวใจที่ปรารถนาเสาะหาเรื่องราว ด้วยหัวใจที่อยากสะท้อนให้เห็นภาพเงา เพื่อทุกคนได้มีความฝันในวันที่เจอ ความเหงา เติมพลังชีวิตให้เป็นแรงใจ ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดีจากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะทอประกายส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์ ด้วยหัวใจที่ถูกตรึงไว้กับฝันที่มี ด้วยหัวใจถูกสั่งให้รักสู้สร้างความดี หวังแค่เพียงได้มีความหมายพอทำให้ใจ ดวงนี้ เป็นเพียงเทียนดวงน้อยก็ยังภูมิใจ โอ้โห
สามารถของท่านนพพิจิตรแล้วก็เชื่อมั่นว่า ท่านมี มีมีดีอยู่ในตัวท่าน ครบทุกอย่างเหมาะสมที่จะเป็นผู้บริหาร ในระดับสูงต่อไป ก็บอกจริงๆว่าเสียดายนะครับแต่ว่าในขณะที่เสียดายนั้นก็ต้องแสดงความยินดีด้วยที่ท่าน ได้ ได้ไป ในตำแหน่งที่สูงขึ้น ถึงไม่สูงขึ้นก็อยู่ในสถานศึกษาที่ที่ใหญ่ขึ้นรับผิดชอบมากขึ้นก็ได้เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์เพื่อ ในโอกาสข้างหน้าท่านจะได้เป็นผู้บริหารในสถานศึกษาใหญ่ๆยิ่งๆขึ้นไป นะครับก็ ถึงแม้ว่าจะเสียดายแต่ก็ต้องแสดงความยินดีไว้ในโอกาสนี้ด้วย
เป็น เอ่อรองก็เป็นคนที่เป็นกันเอง เอ่อกับน้องๆแล้วก็พี่ๆทำงานด้วยกันง่ายเพราะว่า คุยแล้วเอ่อคุยกันถูกคอไม่ค่อยยุ่งยาก เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกัน ก็อะไรดี เออนั่นแหละก็รองก็พยายามช่วย ทุกคนเป็นกันเอง ทำงานง่าย
สวัสดีค่ะ อ่าหนูนะ ก็ขอให้รองนะมีความสุขในหน้าที่การงานตลอดไปนะในรับในหน้าที่รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการที่สิชลนะคะขอให้รองนะประสบแต่ความสำเร็จเจอคนดีๆ แล้วก็ขอให้มีเออโลน้องที่น่ารักเหมือนนุ้ยนะโอเคนะ
นุ้ยนะรอง ขอบคุณที่รองให้ประสบการณ์ดีๆกับนุ้ยสอนนุ้ยทุกเรื่องจนนุ้ยเมื่อตีเก่งแต่นุ้ยก็ไม่รู้ว่านุ้ยเก่งหรือยังนะนุ้ยก็ยังเพี้ยนอยู่ทุกวันนี้แต่ก็ขอขอบคุณรองที่รองไปด้วยกันเงียบมันแหละไม่ใช่หรือ
คิดถึง
ยังคิดถึงหวังว่ามีโอกาสเราได้จะร่วมงานกับรองนะคะรักรองเสมอค่ะ
สวัสดีค่ะรองหนูดีใจนะคะที่เรามาเป็นรองที่นี่แต่ก็ก็ดีใจที่ว่ารองจะไปแบบประสบความสำเร็จในการ ที่สิชลนะคะ หนูก็ไม่มีอะไรพูดมากค่ะแค่นี้รอง ดีใจกับรองด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะรองหนูก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับรองถึงหนูมา มาทำงานได้ไม่นาน หนูก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับรองแล้วก็รองได้สอนงานหนูอะไรประมาณนี้ขอให้รองไป ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะเอ่อขอแสดงความยินดีกับรองด้วยนะคะที่ได้ กลับไป ที่นคร เอ่อแล้วก็ขอบคุณรองนะคะที่คอยให้คำปรึกษาต่างๆของงานของหนูอะค่ะเออแล้วก็ขอให้รองมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เอ่อรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอให้โชคดีนะคะ
ยินดีกับรองด้วยครับ ขอบคุณที่มาผ่านมาตลอดครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย โชคดี
ขอแสดงความยินดีกับท่านรองนพพิจิตรวิชัยดิษฐ์นะคะ เอ่อ มีความรู้สึกใจหายนิดนึงนะคะท่านรองมาอยู่กับเรา ไม่นานท่านรองก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่วิทยาลัยเทคนิคสิชลขอให้ท่านรอง เอ่อเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะรองอย่าลืมหนูนะคะรองต้องช่วยหนูรายงานการประชุมนะคะหนูจะส่งไปให้รองอ่านบ่อยๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณรองที่เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่พวกเราขาดหายไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ <laughs> ที่ ขอบคุณที่รองเนี่ยเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นเป็นพ่อเนาะที่แบบว่าคอยสอน คอยดูแลพวกเรานะคะ แล้วก็สร้างความสุขให้กับพวกเราในทุกๆวันพูดไม่ได้เลยจะร้องไห้ แล้วก็ เอ่อ หลังจากนี้พอลองไปปฏิบัติหน้าที่ที่เทคนิคสิชลนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ลูกน้องทุกคนนะคะ รักรองเหมือนที่พวกเรารัก แล้วก็ จากไปแค่ แค่ร่างกายเอ่อแค่แค่หน้าตาที่เราไม่ได้เห็นกันเนาะแต่ว่า ก็รองก็ยังอยู่ในใจพวกเราเสมอนะคะ แล้วก็ รักรองนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุต้องขอบคุณรองมากนะคะที่คอยเป็นที่ปรึกษาในการทำงานต่างๆนะคะแล้วก็คอยให้กำลังใจเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักหลังจากนี้นะคะรองก็จะ ได้กลับบ้านนะคะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไว้เดี๋ยวสุผ่านไปไว้เข้าไปหารองบ่อยๆยังไงก็ดูแลสุขภาพขอบคุณรองมากนะคะ
ขอบคุณท่านรองนพพิจิตรนะครับ ที่วันนั้นท่านรองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกของครอบครัววบทสมุยของเรา ขอบคุณที่เป็นที่ปรึกษาเป็นเป็นมากกว่าหัวหน้าเป็นครอบครัวของเรานะครับ และผมสัญญาว่าผมจะทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มกำลังความสามารถขอบคุณครับ
ครับอ่า ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านรองนพจิตรวิชัยดิษฐ์นะครับ หรือว่ารองปุ๊กของ พวกเรานะครับที่ อ่าได้ ท่านได้มีโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่งนะครับ รองผู้อำนวยการที่วิทยาลัยเทคนิคสิชล นะครับ ก็ ลึกๆนะครับ ก็รู้สึกใจหายนะครับที่เมื่อได้ทราบว่ามีคำสั่งให้ ในการโยกย้ายนะครับของรองผู้อำนวยการในครั้งนี้นะครับ ก็พอทราบว่ามีชื่อท่านก็ ทั้งรู้สึกใจหายและดีใจนะครับในในขณะเดียวกัน ซึ่งท่านเนี่ย ในระยะเวลาที่ท่านได้มาดำรงตำแหน่ง แล้วก็ที่ผมได้ร่วมงาน ระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ ก็ค่อนข้างที่มีความผูกพันนะครับเป็นอย่างมากครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับของท่านที่ ได้ ย้ายในครั้งนี้นะครับ ด้วย หลายๆอย่างนะครับ ด้วย เรื่องความเหมาะสมนะครับ หลายหลายๆด้านนะครับ ที่ท่านจะได้ไปดำรงตำแหน่งนะครับ ผม ก็เชื่อว่านะครับ เพชรอยู่ที่ไหน ก็ยังคงเป็นเพชรนะครับ นั่นก็คือท่านรองนพจิตรของเรานะครับ จะไปอยู่ที่ไหนก็ ยังคงนะครับเป็นเพชรอยู่วันยังค่ำนะครับ ขอบคุณครับ
รองสู้ๆแล้วเราจะได้พบกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านรอง
ค่ะ
ก็แจนนะคะ รู้สึกยินดีกับท่านรองนะคะ ที่ได้กลับไปสู่อ้อมอกของครอบครัวนะคะ ก็ขอให้ท่านรองมีความสุขกับการทำงานที่ใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นนะคะ ของวิทยาลัยใหม่นะคะ ระยะเวลาที่อยู่ ห้า เดือนนะคะ ที่นี่นะคะ ขอบคุณท่านรองที่เป็นที่ปรึกษานะคะ แล้วก็คอยช่วยคอยแนะนำในเรื่องของงานนะคะ ยังรู้สึกเสียดายนะคะ ที่ได้มีโอกาสร่วมงานกันน้อยไป ขอบคุณมากนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ
ค่ะก็สำหรับแนนนะคะก็ดีใจนะคะที่ท่านรองได้ย้ายอย่างที่สมหวังตั้งใจไว้นะคะก็เรายังเคยมี moment กันเนาะว่าเออเนี่ยเราจะเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะเราจะเจอกันอยู่ตรงนี้บ้านบ้านรองจะอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยนะคะข่าวนี้ก็บ้านรองแล้วนะคะก็ยังไงรองก็อย่าลืมแนนแล้วกันนะคะขอให้เรามีความสุขค่ะ
บ๊ายบาย
ยินดีจ้านักเนอะเจ้ารอง congratulation ค่ะนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยการรับราชการแบบเราเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะมีการยกย้ายย้ายสถานศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันเป็นสัจธรรมนะเนาะมันมีพบก็ต้องมีจากนะคะรองก็โดยปกติเนี่ยอ่าก็ต้องขอขอบคุณรองก่อนละกันนะคะในตลอด สี่ เดือนกว่าๆเกือบ ห้า เดือนนะคะ ที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่นะคะรองก็คอยสอนงานนะคะ คอยดูแลอย่างดีนะคะ ก็คือเหมือนรองเนี่ยเป็นพี่คนหนึ่งในสอสของเรานะคะปอนก็ขอขอบคุณรองนะคะ ขอบคุณจ้านัก ขอบคุณบาดายขอบขอบคุณหลายๆบะมีอย่างฮื้อขอบคุณเจ้า
ขอแสดงความยินดีกับท่านรองนพจิตรวิชัยดิษฐ์ ครับที่ได้รับคำสั่งจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาให้ย้ายไปดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการนะครับที่วิทยาลัยเทคนิคสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการย้ายครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการย้ายตามความประสงค์ของท่านรองนพจิตรนะครับเพื่อที่จะ กลับไปดูแลครอบครัวนะครับดูแลบิดามารดานะครับที่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับหนึ่งปีกว่าๆนะครับที่ท่านรองนพจิตรนะครับได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการณวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวสมุยนั้นนะครับท่านรองนพจิตรเองก็ได้ทำหน้าที่ในการบริหารงานนะครับงานทั้งสี่ฝ่ายนะครับได้เป็นอย่างดีสามารถทำให้งานในแต่ละงานนั้นขับเคลื่อนไปได้โดย ไม่มีปัญหานะครับไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำให้ การทำงานภาพรวมของวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวสมุยนั้นก็สามารถดำเนินงานไปได้นะครับตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านรองนพพิจิตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราชาวครอบครัวของ วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวสมุยนะครับก็ จะร่วมนะครับแสดงความยินดีกับท่านนะครับแล้วก็ จะเดินทางไปส่งท่านนะครับถึงวิทยาลัยเทคนิคสิชลนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดีจากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะท้อประกายส่องให้ฟ้าเรื่องรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์ ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดีจากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะท้อประกายส่องให้ฟ้าเรื่องรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์ ส่องให้ฟ้าเรื่องรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์ ส่องให้ฟ้าดูงาม ด้วยแสงในใจของเธอ